สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหัวช้าง ขอนำเสนอ ผลงานเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหัวช้างค่ะ เริ่มด้วยการส่งประกวดกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไม้ตะเคียน ต่อด้วยการส่งประกวดสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไม้ตะเคียน และสุดท้ายการส่งประกวดที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไม้ตะเคียนค่ะ ซึ่งทั้งสามผลงานนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด เรามาดูกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนของสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหัวช้างพร้อมๆกันค่ะว่า มีอะไรบ้าง เริ่มด้วยการส่งเสริมการอบรมให้ความรู้ในด้านการจัดกระบวนการกลุ่ม ด้านการจัดทฤษฎีเกี่ยวกับการเกษตร นำทีมโดยท่านเกษตรอำเภอทุ่งหัวช้าง นายพิทวัฒน์สุสิงสา หลังจากเราฟังทฤษฎีมาได้สักระยะแล้ว เราก็มาลงมือปฏิบัติกันเลยค่ะ เรามาดูกิจกรรมแรกกันค่ะ เป็นการเพาะเห็ดนางฟ้านางลม จากเด็กๆยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไม้ตะเคียน เพื่อฝึกทักษะและหารายได้เข้ากลุ่ม เพื่อใช้ในการบริหารจัดการกลุ่มต่อไป จากนั้นกิจกรรมที่สอง การนำเศษใบไม้บริเวณรอบโรงเรียนมาทำปุ๋ยหมัก เพื่อลดการเผาและลดต้นทุนการผลิตค่ะ ปุ๋ยหมักที่ได้จากกิจกรรมที่สองนำมาใช้ร่วมกับกิจกรรมที่สามต่อค่ะ ก็คือการทำแปลงผัก ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ สุดท้ายแล้ว เรามาฟังเพลงเพราะๆจากน้องๆกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านไม้ตะเคียนกันค่ะ
นางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่พ้อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้นอพาเฮามาพบพ้อ ฮู้สึกคือกันบ่ น้องคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพา ฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมื้อตาย ได้ส่ำนี้กันต่อ